เอาวะนะสวัสดีทุกคนด้วยวันนี้กับบ๊อบบี้อีกแล้วนะโอ้โหบอกเลยว่าตอนนี้นี่เป็นช่วงไงมั่งการเปิดเทอมมานะโอ้โหบอกเลยว่าบ๊อบบี้ก็เปิดเทอมแล้วนะช่วงนี้ก็เลยคลิปอาจจะลงน้อยหน่อยนิดก็ได้ทำ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงในBlox Fruitsอีกแล้ว บอกเลยว่าคลิปนี้นี่อาจจะลงวันเสาร์หรือว่าวันอาทิตย์ก็ไม่รู้เหมือนกันนะนะเอาล่ะก็ก็แล้วไปดูเลยดีกว่านะสำหรับBlox Fruits ยี่สิบสี่ชั่วโมง part นี้ก็บอกเลยว่าขอ spoil แล้วกันเนาะตอนนี้บ๊อบบี้ไปโลกสองแล้วนะครับอืมบอกเลยว่ากว่าจะไปได้เออไม่เป็นเดือนเลย ขอบอกเลยนะว่าบ๊อบบี้นี่ก็ทำงานไม่ใช่ทำงานสิบ๊อบบี้นี่ก็แบบว่าเออต้องมาไปฟาร์มไอ้เกาะเอเนลนี่ก็บอกเลยว่าบ๊อบบี้ได้ที่การตีเอเนลนี่ประมาณอ่าสิบกว่าปีนะตอนนี้เนี่ยบ๊อบบี้ก็ไปห้าร้อยเจ็ดสิบห้าแล้วโอ้โห เอาละนะคลิปนี้สนับสนุนโดย IX SHOP และบริการกดผลปีศาจและเกมพาสมากมายมีบริการมากมายเลยนะไม่ว่าจะเป็นกดผลปีศาจกับBlox Fruits กับเกมพาสBlox Fruits อนา King Legacyก็มีใครสนใจเดี๋ยวลิงก์อยู่ใต้ description เลยนะและบริการอื่นๆอีกมากมายเอาล่ะบ๊ายบายเจอกันอย่าลืมไปเที่ยวด้วยกันเยอะๆนะครับ โอ้ย คอ บอกเลยว่าบ๊อบบี้เนี่ยใช้เวลาฟาร์มในส่วนของเกาะเอนิวเนี่ยค่อนข้างนานเลยนะซูเปอร์ฟาร์มประมาณเวลเจ็ดหกหกร้อยกว่าเลยทีเดียว บอกเลยว่าโดนเอนิวนี่ฆ่าไปหลายตัวมากเลย ซึ่งบ๊อบบี้ก็จะอืมให้ดูแค่ตอนที่ฆ่าได้นะตอนที่ ตอนที่เอนิวฆ่าบ๊อบบี้บ๊อบบี้เอาไม่ลงแล้วกันนะเพราะอายเขา ไอ้นี่มาเลย เอนิวหน้าตุยนี่ดูมานะบ๊อบบี้ก็จะหมด อืมยังไง แต่วันนี้นี่บ๊อบบี้ยังไม่มีฮาคิสังเกตนะคือว่ายังซื้อไม่ได้มันเจ็ดแสนห้าก็เลย มาฟาร์มรอฟาร์มเงินตายยากจังว่าเอเนลตายเถอะตายเถอะเอเนล โอ้ยเอเนลตาย ไป mana กูก็หมดจังเลยเนี่ย โอ้โอ้ energy หมดรัวๆโอ้โว้โว้เขาบอกแล้วว่าเอเนลเนี่ยตีทีเดียวบ๊อบบี้ตุยเลยนะโอ้บ๊อบบี้แบบโดนทีเดียวเละเป็นขี้เลยอุ้ยอุ้ยอย่านะอย่านะนี่อย่านะอ๋อถอยไปถอยไปอย่ามายุ่งกับ บ๊อบบี้อุ้ยไอ้ mana หมดอย่าเอ้ยไม่มีทางที่จะฆ่าเลยหรอกบ๊อบบี้นะเก่งที่สุดเลยเฮ้ยเฮ้ยเอเนลอย่าเอเนลเอ้ยโอ้กระจอกเอเนลกระจอกตายไปดิเอาปะเต็ด โอ้ปะเต็ดบ๊อบบี้ยังง่อยเลยโอ้โหเอาละนะจังหวะนี้บ๊อบบี้ขอเล่น speed คลิปนิดนึงละกันนะก็คืออ่าไม่มีอะไรมากอ่ะช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ฟาร์มเรื่อยๆฟาร์มเรื่อยๆแบบว่าลากมอนฟาร์มลากมอนแล้วคลิปฟาร์มเรื่อยๆอย่างนี้นะก็เป็นช่วงเวลาที่ค่อนข้างน่าเบื่อเลยอ่ะคือก็อยากจะตัดช่วงฟาร์มออกเลยนะ ก็ให้ดูแล้วกันนะว่ามีช่วงฟาร์มของเกาะไหนเกาะอะไรก็จะพยายามจะมาลงแล้วกันนะฮะสำหรับช่วงฟาร์มแล้วก็ตีมอนตีมอนเดินตีมอนตีมอนเดินล่อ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 มอนมันมีแค่เนี้ยเออจะเอาอะไรมากฟาร์ม กุกุตะมันได้ฟาร์มอะเอาอะไรมากกว่าเฮ้ย เอาแล้วนะจังหวะนี้บ๊อบบี้ก็ทำการฟาร์มเงินมาถึงเจ็ดแสนห้าแล้วโอ้จริงเจ็ดแสนแปดแต่ละนะก็จะมาซื้อนี่เลยเป็นในส่วนของฮาคิเสียงกีดยังไงล่ะอู้ซื้อไปเลย นี่บ่นพูดมากจริงๆเลยมึงเนี่ยมาติดเจ็ดห้าเรียบร้อยโอ้โหบดตูดกด F หรือว่า K เพื่อเป็นการอ่าเอ้ยไม่ใช่เออ F ป่ะ F E E F โอ้ยเอาช่างมันเถอะกด F F กด E นะ E หรือ K นั่นเองเพื่อเป็นการใช้อย่างนี้ก็ อ่าบั๊กกันนะก็แต่ไม่ใช่เขาก็ชุดมันบั๊กอะเออ ทำไมรู้สึกเหมือนบ๊อบบี้มีหนวดเลยดูดิเหมือนนวดเหมือนนวดเลยอ่ะเอ้ยทุเรศมากเลยหัวล้นนะบ๊อบบี้หัวล้นแล้วโอ้โตเอ้ยเปิดฮาคิหัวล้นเลยและนั่นอยู่แล้วบ๊อบบี้ก็กลับมาฟาร์มเช่นเคยนะได้โอ้แบบว่าเงินมันหายหมดแล้วก็ต้องกลับมาอะไร โอเคนะจังหวะนี้บ๊อบบี้ก็ทำการนั่งฟาร์มไปฟาร์มมาตัวเรียบร้อยตอนนี้เราไปเกาะใหม่ได้แล้วหกร้อยยี่สิบห้าก็บอกเลยว่าจังหวะฟาร์มนี่ก็อ่านั่งดูพี่ปิมกับอ่าช่องความลับนะก็อาจจะมีหลุดๆบ้างๆตัดเบอร์เบอร์เอออย่า อย่าเจบ๊อบบี้เลยนะ ไปแหละไปแหละจังหวะนี้บ๊อบบี้ก็ทำการมาทักทายแชงคูดหน่อยนะโหพอดีไม่ได้เจอกันนานเป็นไงมั่งแชงอ่าช่วงนี้เป็นไงมั่งเศรษฐกิจดีไหมนี่โดนไปแชงคูดแม่บอกแล้วตอนนี้บ๊อบบี้มีฮาคิสังเกตแล้วแต่ไม่ใช้เออลืมใช้ไงแม่อย่าว่าบ๊อบบี้เลยว่าทำไมมีฮาคิถึงไม่ใช้นี่ตายซะโอ้ บอกเลยว่าบ๊อบบี้นี่ฟาร์มเงินเพื่อว่าจะสุ่มผลนะนะ เหลืออะไรกี่บาทวะเนี่ย เหลือเงินหลายบาทอยู่นะกว่าจะได้ผล น่ายังเนี่ย บ๊อบบี้บ๊อบบี้มีเงินยังไงไอ้ อ่าอะไรวะเนี่ย เอาละเอาละอืม อันนี้ละกันนี่อะไร มันได้เงินน้อยแปดร้อยอันนี้ พันสองอันนี้แหละน่าจะน่าจะพอดีนะบ๊อบบี้น่าจะมีเงินพอดีแล้วกันนะลองไปตีไอ้ลิงเวนี่หน่อยละกันนะอะไรบ๊อบบี้แกปล้นเงินไอ้ลิงมาแล้วก็ได้เวลาสุ่มผลแล้วนะเอาสุ่มไปเลยนี่เหลือเงินมาเก้าร้อยบาทผลจะคือผล เอ้าผลเตาเผาโอ้ผลกิโลกิโลโอ้โห โยนทิ้งลงแม่น้ำสเกกังไปเลยมึงเนี่ยเอ้ยลงไปจ้าโอ้โหแม่งเงินกูโอ้โหแสนกว่าบาทเหลือเก้าร้อยเก้าบาทโอ้โหเลขสวยกูไปเกาะใหม่ละแม่งเจ็บใจเจ็บใจเลยผลที่ได้โคตรกากเอานะจังหวะนี้บ๊อบบี้แกได้มันการเกาะใหม่แล้วมันคือเกาะอะไรนะเกาะแฟงจีเออสักอย่างนึงนั่นแหละตอนนี้บ๊อบบี้ก็ได้การฟาร์มนะก็ใช้ผลเวนี่ฟาร์มตามเกาะกำแพงก็คือปา skill ไว้ได้ล่อมาตรงกำแพงแล้วก็รอมันมา พอถึงปุ๊บเราก็อัด skill ลงพื้นนี่ไงฟาร์ม easy มากคือ เวลตัวละครเราเนี่ยมันต้องห่างจากศัตรูเนี่ยประมาณสิบถึงสิบห้าเวลเลยที่เฮียอะไรเนี่ยอ่านะเมื่อกี้ฝากเซ็นเซอร์ให้ด้วยนะทีมงานแห่อย่าลืมนะแซกเซ็นเซอร์ให้พี่ด้วยละกันถึงอาทิตย์นี้อาจจะให้ส่งชาติเหมือนกันเซ็นเซอร์หน่อยละกันเออ เอาละเอาละกลับมาฟาร์มเหมือนเคยนะก็บอกเลยว่าบ๊อบบี้นั้นก็เล่นไปด้วยดูยูทูบดูอะไรไปด้วยนะมันอาจจะมีอะไรดิ้งๆมามั่งก็ขออภัยละกันบอกเลยว่าบ๊อบบี้ใช้เวลาฟาร์มอย่างนี้นานเมื่อฟาร์มแบบฟาร์มตั้งเช้าเย็นเย็นฟาร์มจนอ๋อ เอาแล้วนะจังหวะนี้บ๊อบบี้ก็มีวิวที่ห่างจากไอ้พวกเวเนี่ยหลายวิวพอสมควรเลยนะก็เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะตีบ๊อบบี้ไม่เข้าเองบ๊อบบี้เลยใช้เวลาในการเอ่อไม่ใช่เวลาดิวิธีการฟาร์มก็คือล่อมาสี่ตัวอย่างนี้อ่าอีกตัวนี้ไหนวะ สามตัวอีกตัวหนึ่งอะ เอ๊ะสามหมอตัวที่สี่ไหนวะอ๋ออยู่นี่อยู่นี่อีกตัวที่สี่แม่แล้วก็จะล่อทั้งหมดสี่ตัวนะมาตรงกลางนั่นเองแล้วเราก็ปล่อย skill อัดลงไปนั่นเองเดี๋ยวดูนะนี่ มามามาแล้วก็ปรึ๊บนี่ดูวิธีการฟาร์ม <coughs> ไอ้โอ้ easy skill อะไรก็ได้ลงไปตีนี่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 เรียบร้อยบอกได้ว่าพี่ใช้วิธีการฟาร์มนี้แบบจนอ่าไปโลกสองได้เลยอ่ะฟาร์มอย่างเงี้ยฟาร์มอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆรับ quest เดินมาล่าทีละสี่สี่สี่อย่างเงี้ยเรื่อยๆก็ได้ทีละเวลนะก็ดีเหมือนกันอืมยำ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 รู้สึกเหมือนจะมีคนเข้ามาในเซิร์ฟนะ อืม อืมอ้าวเวลาได้เวลาเฮ้ยอะไร ว้าวเฮ้ยนี่ใครเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยนี่มันโอ้คนตัดคลิปกูตัดต่อว่าไงน้องแซกน้องรักเฮ้ยเรือใครไม่รู้กูขอละกันนะแซกอืมขอยืมเรือหน่อยละกันบ๊ายบายไว้เจอกัน <laughs> ก็ปล้นเรือเลยดิปล้นเรือไปเลย แหมแกไม่มีสิทธิ์ที่จะได้เรือนี้หรอกเรือนี้เป็นของข้าแล้วนี่เรือ easy easy บอกเลยว่าตอนนี้นี่คือบ๊อบบี้ก็บอกว่าคลิปดองนะคลิปที่ดูก่อนนั้นนี่คือเป็น อ่าดองประมาณเดือนหนึ่งอะนั่นแหละก็ขออภัยถึงนี่ถึงเดือนหรอกไม่ถึงเดือนเออไม่ถึงเดือน จริงๆดองคลิปไม่ถึงเดือนหรอกไอ้นี่ <laughs> บ๊อบแอบบ๊อบบี้ป่าดองคลิปเลยนะเออไม่ได้ดองคลิปเลยทีเดียว ตอนนี้ก็คือกำลังจะไปในส่วนของ อ่าเกาะลิงนะเกาะลิงไหนวะเนี่ยชิบหายละแล้วใครเนี่ย โว้วไม่จริงไอ้พวกผลเอาเวกสองตัวอย่างงั้นแหละ ก็มาดีครับกูตัวไม่กลัวหรอก <laughs> กูตายแน่อย่ามาเลย อ่าแล้วเกาะลิงมันอยู่ไหนวะเนี่ยเกาะลิงไม่ใช่เกาะนี้ไม่ใช่เกาะนี้อยู่ไหนเรือมันก็ไวเกินนะภาพโหลดไม่ทันอ่านั่นไงเกาะลิง เอาละ <coughs> อะไรเป็นสองตัวนี้อะไรเนี่ย เฮ้ยจะฆ่ากูปะเนี่ยเฮ้ย ตามมานี่จะฆ่ากูปะเนี่ยโอ้สองตัว อุ้ยชื่ออย่างน่ากลัวเลยมันคือก็เป็นเพื่อนผมเองแหละฮะเป็น เอฟ ซี ผมมานะก็มาเล่นด้วยกัน ก็คือก็คือผมกดห้องมาแล้วมันเจอสองตัวเนี่ยก็ก็นั่นแหละนะ เอาละเอาละได้เวลามาสุ่มผลแล้วล่ะนะก็มีเงินสี่แสนน่าจะสุ่มได้ไหนเนาะ สุ่มได้รู้สึกผลอะไรผลอะไรกันนะที่จะจะได้มาโอ้ผมบอกเลยว่าผลที่ดีแน่นอนว้าว ว้าวผลน้ำแข็ง ว้าวแต่เรามีแมกมาแล้วอ่ะอืม แต่น้ำแข็งก็ดีนะเฮ้ยอะไรเนี่ยข้างหลังข้างล่างอะไรวัดข้างล่างอะไร ไหนดูซิข้างล่างเขาเป็นว้าวคุณผู้หญิงว้าว เราเจอแม่สาวสวยน่ารักสวัสดีครับคุณแม่สาวผมจะให้ผลว่าสาวอีกเอาไป นี่ผู้หญิงครับกินเลยคุณผู้หญิงนี่กินครับนี่กระโดดกินเลยครับบ๊อบบี้ใจดีโอ้โหบ๊อบ สาวคนนี้เขาต้องการผลอย่างแน่นอนอะล่ะกินไปสิเออกินแล้ว เย้เป็นไงโอ้เขาดีใจมากนี่ดูเขาได้ อะไรเนี่ยอ๋อเรากิวว่าไงฮะใครผลสาวไปแล้วแกไม่มีสิทธิ์หรอกแกจะนี่ขอบคุณด้วยโอ้โหบ๊อบบี้นี่เขินเลยทีเดียวโดนสาวขอบคุณ <laughs> อะไรนี่ไงบ๊อบบี้ใจดีให้ผลเลยทีเดียวแต่วันนี้ทีมงานพี่บ๊อบบี้ก็จะสุ่มผลให้นะก็ <coughs> ตามที่เห็นอะก็ คือมันสุ่มไม่ได้อะก็ <laughs> เฮ้ยแย่จริงๆเลย เอานะจังหวะนี้บ๊อบบี้ก็กลับมาฟาร์มตรงนี้เหมือนเดิมนะเอาบอกเลยว่าฟาร์มชิวๆตรงนี้ไปก็แน่นอนอยู่แล้วแม่มาฟาร์มครั้งนี้ก็เลยเอาไอ้พวกนี่มาฟาร์มด้วยอ่ะก็แน่นอนใช้แรงงานทหารนะนั่นทหารเกณฑ์ว่าไงใช้แรงงานนี่ใช้แรงงาน เอฟ ซี นี่แหละนะตอนนี้ก็คือฟาร์มรอ เอฟ ซี มันมานะมันกำลังมาเพราะผมมาฟาร์มก่อนหน้ามันนิดนึงก็เลยเอารอรอรอฟาร์มก่อนแล้วกันสักพักหนึ่งก็จะมาช่วยผมฟาร์มยังไงล่ะบ๊อบบี้ก็จะฟาร์มง่ายขึ้นเพราะจะมีคนมาช่วยฟาร์มแล้วโอ้ดีจริงเลยไปเกณฑ์ทหารมา รอหน่อยสิแม่นี่ฟาร์มฟาร์มฟาร์ม แม่รู้เมื่อไหร่มันจะมาวะเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเมื่อไหร่จะมาวะบอกจะช่วยฟาร์มมันหายไปไหนวะเนี่ย ไม่ได้บอกว่าช่วยฟาร์มอะได้ใครเนี่ยเฮ้ยจะทำไรบ๊อบบี้แล้วไม่มีทางหรอกแกโอ้โหบอกเลย เอาล่ะฟาร์มต่อไม่รอแล้วนะฟาร์มยาวๆฟาร์มวู้ วู้มาแล้วนี่ไงกำลังเสริมของบ๊อบบี้โอ้ฟาร์ม ฟาร์มฟาร์มฟาร์มยาวๆอีกแล้วโอ้บอกเลยว่าอ่ามีคนช่วยฟาร์มก็ดีนะดีขึ้นเยอะเลย ก็ฟาร์มอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะก็มี เอฟ ซี มาช่วยฟาร์มเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนอ่าก็เวล ก็เยอะเลยนะเยอะจริงๆอ่าโอ้บอกเลยว่าตอนนี้บ๊อบบี้เหนื่อยในการฟาร์มมากๆต่อให้จะมีคนมาช่วยบ๊อบบี้ฟาร์มก็รู้สึกเหนื่อยเหมือนกันนะนะแม่ การฟาร์มมันเหนื่อยจริงๆเลยอ่ะอ๋อ อ๋อจะไปลูกโซ่กันแล้วตัวนี้เวลสูงพอสมควรแต่ อ๋อ skill ช้าอ๋อเก็บฟาร์มแล้วตัวนี้ เอาละนะจังหวะนี้บ๊อบบี้ก็เวลเจ็ดร้อยแล้วก็เลยไปเลยไปเกาะอะคุกอินเพลดาวไปกันเลยไปเลย บอกเลยว่าเรือไม่โคตรกากมึงไม่เอาเรือเลยแรงมาวะ เฮ้ยมึงเอาเรืออะไรมา เอาละนะโอ้บอกเลยโอ้เสียงมาแล้วโอ้บ๊อบบี้เสียงกลับมาแล้วโอ้ก็บอกเลยว่าตอนนี้บ๊อบบี้กำลังพากเสียงบ๊อบบี้หายไปช่วงหนึ่งอะเท่าเลยกำลังพูดโนฟามิงโกโนฟามิงโกอยู่เลยโนฟามิงโกหายตายหาแล้วเอาละจังหวะนี้ก็กำลังที่จะนั่งเรือไอโนฟามิงโกนี่ไปแห่งเกาะคุกโลกอิมเพลเดานะก็โอ้ใช้เวลาในการไปน่าจะนานพอตัวเลยก็เลยยิงปืนล้อแล้วกัน โอ้โคตรนานเลยก็จะไปถึงเอาละในที่สุดบ๊อบบี้ก็มาถึงแล้วสำหรับเกาะเกาะอู้เลยอ่าเกาะอาคุกโลกอิมเพลเดานะพิมพ์คุยกันมันก่อนนี่เอาละ เอาละตอนนี้บ๊อบบี้ก็ทำการเอา key นะคุยกับไอโจฟลัดข้างๆเพื่อเอา key เสร็จปุ๊บก็จะต้องไปเกาะในส่วนของเกาะอา เกาะหิมะแล้วก็ไปตีบอสเกาะหิมะอะนะเอาล่ะแล้วก็ต้องนั่งเรือไปเกาะหิมะอีกก็ ฮ่า อะไรกัน นานนะเนี่ย โอ้แล้วเรืออย่างไกลเลยไม่ซื้อเลยดีมาว่าเฮ้ยเอาละจังหวะนี้บ๊อบบี้ก็มาถึงไอ้เกาะเวนี่แล้วก็เปิดประตูแล้วก็จะ <laughs> จะพูดไปทำไมวะเนี่ยบ๊อบบี้พูดไปทำไมโอ้บ๊อบบี้พูด ไป พูดอะไรวะเนี่ยเออตอนนี้บ๊อบบี้ก็ทำการอาตีไอ้พวกเวนนี่ไม่ใช่ตีพวกเวนดิตีไอ้เนี่ยน้ำแข็งเวนนี่ก็บอกว่ามันตีแรงพอสมควรนะนะบ๊อบบี้ก็เกือบตายแต่ว่ามีแทงอยู่ตัวหนึ่งอ่ะ ตายไปซะนี่เรียบร้อยวันที่สุดบ๊อบบี้ก็ไปโลกสองได้แล้ว ในที่สุดบ๊อบบี้ก็กำลังจะไปโลกสองได้แล้วอยู่ไหนวะทางโลกสองบ้านนี้เปล่าวะบ้านนี้หรือเปล่าอ้าวนี่ไงเจอแล้วโอ้ยืนตรงนี้พอดีเลยว่าไปโลกสองที่สุดบ๊อบบี้ก็ไปโลกสองได้แล้วโอ้โลกสองเอ้ากว่าจะไปได้ warp gate เลยโอ้บึกบอกด้วยว่าพี่ขออภัยที่พูดไวไปหน่อยนะก็เมื่อกี้คือเล่น speed คลิปไม่ต้องพูดไวใช่ไหมล่ะ หรือเปล่า หรือเปล่าทูเอานะจังหวะนี้บ๊อบบี้ก็มาถึงโลกสองที่ร้อยแล้วก็ต้องรับ quest ฟาร์มก็ quest ฟาร์มวิวเจ็ดร้อย โดยที่ไม่มีใครช่วยฟาร์มเลยบ๊อบบี้เศร้ามาก โอ้โหเอาละโอฟาร์มพวกเวนี่เองโอ้แต่เดี๋ยวก่อน โอ้ไม่จริง ดูเวลาบ๊อบบี้สิตอนนี้เป็นเวลาบ๊อบบี้คงไปหมดแล้วเวลาไม่อยู่แล้วกันเหรอเนี่ยโอ้ให้ตายเถอะแล้วว่าคลิปวิดีโอนี้เนี่ยขอจบเพียงนี้แล้วกันนะห่างหายไปนานก็ลงแค่นี้แหละก็ก็ขี้เกียจ อ่ะไปไม่ไม่ได้เปล่าบ๊อบบี้ไม่ได้ขี้เกียจนะบ๊อบบี้แค่เวลาหมดลงเฉยๆอะไรนะแต่ตอนหลักใครที่ชอบ อ่ะไอคลิปยี่สิบชั่วโมงนะฮะของบ๊อบบี้ใน part นี้เนี่ยก็ อ่าก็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  กูตายไม่ไม่ อ่าคิดคิดมุกคิดมุกไม่ออก พูดว่าอะไรวะเนี่ย เอาว่าใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมจะกดไลค์กดแชร์ subscribe กับบ๊อบบี้ด้วยนะก็อ่าถ้าไลค์ครบหนึ่งร้อยไลค์จะมี part ที่สองร้อยนะเดี๋ยว ไม่เกินน่าจะไปถึงสองร้อยอ่ะก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะแล้วก็บ๊อบบี้ขออภัยที่หายไปนานก็ติดเรียนนะช่วงนี้เร็วเปิด เสาคิดว่าเสามีเปียด